สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า มื้อนี้มาพบเจอกันกับเมนูนี้ค่ะ เด้งเด้งดึงดึงๆนี่ค่ะ เล็บมือนางยั่วๆแซ่บๆตำเองอีกแล้วจ้า ช่วงนี้ก็จะกินแต่เมนูตำกินทุกมื้อเลยจ้านี่ มื้อหนึ่งก็เป็นครกหนึ่งสองครกหนักสุดก็สามครก อืม ฤดูนี้หวานมะกอก มะกอกแซ่บอืมเค็ม ตำใส่ขนมจีนด้วยจ้ะ อุลัวอุลัว แซ่บหลาย อืม อบอวบอบอวบเด้งๆ อืม นี่ไหม ง่ายดีค่ะ อืม ชอบ อืม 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 มีสิวด้วย สิวสาว <laughs> เพิ่งจะเป็นสาว บอกตลกก็ซื้อแล้วจ้ะ อืม หวานกรอบ อร่อย มะระจีนหวาน อืม มื้อนี้เป็นแบบ ตำแบบอนุบาลนะจ๊ะ ตำแบบไม่เผ็ด พริกแค่ สิบเม็ด สำหรับมือก็คือบ่เผ็ดจ้ะ สำหรับคนอื่นอาจจะแบบว่า อื้อหือ เผ็ดมาก มันเป็นคนกินเผ็ด ตั้งแต่น้อยๆแล้วจ้ะ มักกินเผ็ด ไม่เผ็ดคือไม่อร่อย จริงไหม อืม อืม แซ่บ ตำเองอร่อยเอง แซ่บนัว ส่วนมากก็จะเฮ็ดแบบว่า สไตล์เหลา ตำแล้วแล้วก็ค่อยเอามาชง อ่ะ สดน้ำก่อน ละมุนวันนี้ละมุน ส่วนมากก็จะตำไว้จ้ะ ตำไว้ละเฮ็ดเวียกอีหยังแล้วแล้วก็ค่อยเอามาส่ง บ่ค่อยว่าคายเครื่อง แล้วยิ่งมะกอกนะ อย่าใส่เลยนะจ้ะ ใส่สุดท้าย ถ้าใส่พร้อมกันกับเครื่องที่เราตำเอาไว้นะ มันจะเป็นรสชาติแบบเปลี่ยนไปละ อืม อืม เมื่อก่อนนี้ บิ๊กไซส์ อร่อย อย่างนัวนะเนี่ย แซ่บ อร่อย หวาน มะระหวานไหม อืม ไม่เคยผิดหวังเลย หวานกรอบ อร่อย อืม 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 มื้อนี้ ภารกิจบ่สำเร็จแน่นอน หลายคัก กินบ่หมดจ้ะ อิ่มแล้วแหม <laughs> อืม อิ่มแล้ว อิ่มไปอิ่มมา กุ้ง วันนี้เปลี่ยนใจมากินกุ้งสุก อีกครับหนึ่ง อืม มันแน่น มันเด้งแล้วก็มันอิ่มเร็วมากเลย อืม อืม เดี๋ยว เอาชิ้นนี้แล้วกัน คัดสรรอยู่นั่นแหละว่าจะเอาตัวใด อันนี้เขาใหญ่ <coughs> อืม อวบ เด้งแซ่บ เอาละจ้ะพี่น้องจ้าจากในมื้อนี้มื้อเรียนต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันอิ่มมากเลยจ้ะมื้อก็จะห่อใส่กล่องเอาไว้เดี๋ยวบ๊ายบายก็จะกินต่ออีกรอบจ้ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ